ผมเติมนิดหนึ่งวันนี้มันเราบริหารเศรษฐกิจแบบวันต่อวัน เราไม่ได้มองว่าเรามีปัญหาอะไร แล้วทั่วโลกเขากำลังทำอะไร แล้วจะมีผลต่อเราทางลบยังไง เราต้องปรับตัวยังไง ไอ้ตรงเนี้ยเราขาดการมองตรงนี้ เราเราอยู่แบบอยู่เราอยู่แบบรูทีนวันต่อวันจริงๆที่เราเคยพูดกันไว้นะครับนั้นก็วันนี้ไอ้ จี ดี พี ปีสองหนึ่งเนี่ยจะประกาศพรุ่งนี้ใช่ไหมน่าจะเกินโตไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนนู้นปีสองสิบที่ลบ หกจุดหนึ่ง ฐานลบ หกจุดหนึ่ง แล้วมาโตแค่หนึ่งเนี่ยมันอ่อนมากแล้วปีปีสองสองเนี่ยผมว่าให้เต็มที่ไม่ให้เต็มที่ไม่ถึงสามอะถ้าไม่เปิดท่องเที่ยวให้ถูกต้องนะถ้าไม่เอาจริงเอาจังกับเรื่องท่องเที่ยวนะคนอื่นเขาเปิดเราไม่เปิดเราไม่แข่งกับเขาเนี่ยเราจบเพราะว่าอย่างอื่นเนี่ยเอาเขาเรียกว่า quick win อะ quick win คือท่องเที่ยววันนี้ในเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอื่นตามมาเยอะแยะแล้วพอได้เงินจากท่องเที่ยวมันมาลงในพื้นที่มันลงถึงร้านอาหารถึงอะไรพวกนี้ชาวบ้านก็จะมีรายได้ขายของโอท็อปบ้างขายสินค้าของ souvenir บ้างอะไรบ้างเนี่ยมันก็จะทำให้รายได้เนี่ยมันลงไปถึงข้างล่างอันนี้เป็น quick win แต่ไม่ใช่ quick win โดยการเอาคิดว่าเอ้ามาเหรอเอาสามร้อยค่าเหยียบแผ่นดินมันมันเป็น quick win ของรัฐอ่ะอย่างวันนี้เรื่องของน้ำมันนะครับเรื่องน้ำมันเนี่ยผมว่าท่านนายกเนี่ยอาจจะมองประเด็นเดียวประเด็นเรื่องภาษีสัมปทานมิตเอาแล้ววะยอมเฉือนเนื้อรัฐบาลแต่สามเนื้อรัฐบาลเอาไปโปะที่ไหนเอาไปช่วยกองทุนน้ำมันแล้ว bottom line มันไม่ได้ช่วยลดต้นทุนให้กับประชาชนในขณะที่เดือดร้อนตอนนี้นี้ผมอยากให้กระทรวงพาณิชย์เนี่ยต้องต้องทำงานอย่างละเอียดเพราะว่ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยมีหน้าที่ป้องกันการค้ากำไรเกินควรของทุกอย่างเนี่ยมันจะมี value chain มันเป็นช่วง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 กระทรวงพาณิชย์ต้องเข้าไปเจาะดูว่าเรื่องนี้ value chain มันหรือห่วงโซ่ราคาเนี่ยมันตรงไหนมันเอาเปรียบตรงไหนมันเอามากไปเข้าไปแทรกแซงได้ไหมเพื่อจะให้ระบบมันแฟร์กับผู้บริโภคยกตัวอย่างแม้กระทั่งเนี่ยปตท.เนี่ยกระทรวงพาณิชย์ก็มีหน้าที่เข้าไปได้ว่า value chain ของปตท.เนี่ยคุณซ่อนอะไรไว้ตรงไหนยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยเราตีราคาน้ำมันเนี่ยน้ำมันหน้าโรงกลั่นเนี่ยเราใช้ราคาสิงคโปร์ เราซื้อน้ำมันดิบเข้ามาเองนะ กลั่นเองนะ เราใช้ราคาสิงคโปร์เป็นตัวอ้างอิง แต่ยังไม่พอนะ นี่ แอบบวกค่าขนส่ง ค่าขนส่งจากสิงคโปร์มาไทยทั้งๆที่ไม่ได้ส่งอ่ะ เจ็ดสิบตังค์ อะไรเนี่ย แล้วเสร็จแล้วเนี่ย เวลาเราไปขาย โรงกลั่นเนี่ย ตอนนี้เรามีโรงกลั่นเราขายให้เพื่อนบ้านด้วย เพื่อนบ้านซื้อในราคาต่ำกว่าที่ขายให้กับ ปั๊มในไทยนะ ไอ้ตรงเนี้ยนายกไปดูหน่อย ตรงไหนตัดได้ตัดไป ปตท.อ้วนไปนะ อ้วนไปตรงนี้ต้องตัดนะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่ผมผมเป็นคนทำเริ่มต้น เพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้ไปดูหน่อย ผมจะให้ปรัชญาไปคิดว่าผมคิดเรื่องนี้เพราะอะไร เมื่อก่อนเนี่ย เราอยากได้อยากให้พลังงานมันสะอาด แล้วก็อยากช่วยเกษตรกร เราก็คิดว่าเอ้ยต่างประเทศเขาทำเรื่องแก๊สโซฮอล์ แก๊สโซฮอล์เกิดจากอ้อยจากมันเนี่ย เราก็บอกว่าเอาละเราอยากช่วยให้ราคาอ้อยดี ก็เอาแก๊สเอาเอาเอาแก๊สโซฮอล์ที่เกิดจากอ้อยเนี่ย มา มาทำแก๊สโซฮอล์แล้วผสมกับน้ำมัน ซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าโอเคถ้าสมมุติว่าน้ำมันมันแพง เราก็ ไม่ควรที่จะ ให้แก๊สโซฮอล์เนี่ย ในอัตราสูงขึ้นแล้วมันแพงกว่าน้ำมัน ถ้ามันแพงกว่าน้ำมันมันก็ไม่จำเป็นเพราะว่าถือว่า สินค้าเกษตรราคาดีแล้ว แล้วแก๊สโซฮอล์เนี่ย ที่เราทำเนี่ยเราใช้จากโมลาส แต่ประเทศทางตะวันตกเนี่ยเขาใช้จาก sugar cane juice ใช้จากน้ำอ้อยเขาไม่ได้ใช้จากโมลาสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองไปฝากไปคิดดูนะครับว่าว่าผล diff ระหว่างราคา แก๊สโซฮอล์ที่เราซื้อเข้ามาผสมน้ำมันเนี่ย ถ้ามันสูงกว่า แล้วมันไม่ได้ช่วยเรื่องเกษตรกรเท่าไหร่แต่ไปช่วยพ่อค้าคนกลางโรงงานแก๊สโซฮอล์เนี่ยก็ต้อง ลดลงมาหน่อย ช่วงนี้ไม่จำเป็น อีกอันหนึ่งที่หนักกว่านั้นก็คือไบโอดีเซล เราเอาน้ำมันปาล์มมาผสมทำไบโอดีเซล บี ห้า บี แปด บี เจ็ด อะไรก็แล้วแต่เนี่ย วันนี้ราคาน้ำมันปาล์มมันดีแล้ว เรารู้ไหมว่าเราน้ำมันราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยยี่ ลิตรยี่สิบกว่าบาท แต่เราซื้อน้ำมันปาล์มมาผสมเนี่ยลิตรห้าสิบกว่าบาท ถ้าเราไม่ผสม หรือช่วงนี้พอน้ำมันปาล์มมันไปได้เนี่ยมันจะทำให้ราคา น้ำมันที่เอาไปทำกับข้าวเนี่ยลดลง ลดลงด้วยนะ แล้วก็ราคาน้ำมันก็จะลดลงเพราะว่าเราไม่ต้องไปซื้อห้าสิบกว่าบาท ทำไมมันแพงอ่ะ เพราะมันมีนักการเมืองนกหวีดเป็น tiger sleep eat อยู่ ไปหากินกับดักซื้อไอ้ดักน้ำมันปาล์มตรงเนี้ยเป็นโรงงานตรงเนี้ยแล้วป้อนให้กับทางปตท.ในราคาที่แพง Tiger Sleep Eat คือเสือนอนกินอ่ะ
ครับ
อืมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอเนี้ยท่านนายกอยากรู้ถามผมได้ผมบอกชื่อได้
เหรอครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ผมอะอยากรู้มากเลย
คืออยากให้นายกรับรู้เรื่องเหล่านี้มันซ่อนตรงนั้นซ่อนตรงนี้ซ่อนตรงนี้เนี่ยท่านจะได้ตัดออกไปแล้วมันจะลงมาเป็นประโยชน์กับประชาชนท่านตัดได้เยอะและอย่างเรื่องเนี้ยเรื่องเรื่องไอ้ภาษีสรรพสามิตเนี่ยผมเข้าใจท่านกลัวงบมันขาดดุลเยอะก็เลยเอาสามบาทนะเดือนหนึ่งนะนี่ไหนๆก็ไหนๆแล้วไหนๆก็กู้มาเป็นล้านล้านแล้วอย่ามัวแจกเพลินเลยนี่ตัดลงไปพรวดเลยนี่ภาษีสัมปทานมิตแล้วไม่ต้องเอาไปคืนกองทุนน้ำมันอย่าพึ่งเอาลดราคาก่อน
อืม
ถ้าคุณกองทุนน้ำมันกองทุนน้ำมันแปะนี่ก็แปะไว้สิไม่เห็นเป็นไรเลยเดือดร้อนเลยอีกหน่อยน้ำมันราคาลงเลยเอาคืนไปเดือดร้อนทำไมอ่ะติดหนี้สองหมื่นล้านเรื่องเล็กให้ห้าหมื่นล้านเฉยๆไม่เห็นเป็นไรเลย
ครับ ไอ้ตรง Tiger
ไม่ตกใจทำไมเอามาลดให้ประชาชนก่อน
ไอ้ตรง <chuckles>
ถ้าจะลดแล้วเนี่ยตอนสมัยรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยเท่าไหร่เก็บภาษีสรรพสามิตสามสิบตังค์หรืออะไรเนี่ยตอนนี้เก็บห้าบาทเก้าสิบเก้าดีเซลแล้วเบนซินหกบาทกว่านี่ถ้ามันแพงช่วงนี้มันวิกฤตเรื่องของยูเครนเนี่ยมันเลยกระชอกเยอะหน่อยแต่แน่นอนมาต่อเนื่องแต่ว่ายูเครนเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ที่มีปัญหาแต่ว่าตอนนี้ยูเครนน่าจะเบาคลี่คลายน่าจะคลี่คลาย
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราค่อยกลับมาพูดเรื่องยูเครนอีกทีเนี่ยก็คือสิ่งที่อยากให้ท่านนายกเนี่ยได้สนใจรายละเอียดพวกนี้เรียกมานั่งคุยแล้วจะเห็นชัดว่าตรงนั้นซ่อนไว้หน่อยตรงนี้ซ่อนไว้นี่ตรงตรงนี้มี Tiger Sleep Eat อยู่ตรงนี้ค้ากำไรเกินควรอะไรเงี้ยมันจะได้เอามาคืนให้ประชาชนรู้ทันหน่อยนะครับมันมันไม่ยากหรอกครับโทรมาหาผมได้เลยนะช่วยกันคิดช่วยกันคิดช่วยกันคิดไม่มีนะเราทำให้บ้านเมืองอย่าไปคิดอะไรมาก